โหมันมีทุกสไนเลยอ่ะ
เออสไนเยอะมาก
M1 ก็
สไนตายหนึ่งสไนตายหนึ่ง
สวยสวย
สไน
ไปของเพื่อน
สไนตายสองสไนตายสอง
สวยสวยพี่แชมป์สวย บอลอยู่ไหนอ่ะ
ไปเรื่อยด้านหน้าเลย
เน่เน่
ระวังนะ
สไนตายตัวนึงบนเขาสไนตายหมดตรงนั้นอ่ะ
วนลูปด้านหน้าระวัง
ไอ้เหี้ยกูค้าง
เรียบร้อย
ทีมาแล้ว
มารับโอ้สวยนี่ป่ะมีสวยสวยสวย
เฮ้ยคม
ได้
กูมาสวย ไอ้หลังกูอย่ามึงวิ่งหลังกูอย่ามึงวิ่ง โดนนี้
ตายสอง ตายสอง
เฮ้ยน่าเจอน่าเจอน่าเจอ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่ออกวินหรอ
ลุ้นดาวลุ้นดาว
โหล ออกวินหรอ
ตายสาม
โอเคโอเค
เล่นได้หลังคาตัวนี้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
เฮ้ยเล่น
ด่วนเลยที่พี่
โอ้ยแข่งของนี่นะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งเฮ้ยมันหลังคาตายหลังคา สไนแตกสไนแตกสไนแตก ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันหนีไปเป็นเกียรติ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่แชมป์
โอ้ยเหี้ยมันตายหลังคาตาย
ไปเลย ตายไปตายไปตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวสองพันเยอะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านตายหลังบ้านตาย
บางอย่าง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เฮ้ยสวนสายทางขวาขวา
ใครขับรถผ่าน
มัน
เขาขวา
ตายหนึ่ง
พวกเขาไปที่เกิดไหมตัดโซนที่เกิดเยอะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หลังมาเต็มไปยับ
เลยหนึ่งขึ้นเลย
สวยแล้วครับเราขึ้นเลยได้ไหม
เฮ้ยตรงม้าผมมีทีวีป่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยับได้ไหมยับยับ
เด้งเข้าแล้วเด้งเข้าแล้ว
ตายตายแล้วหลังมัน
ตาย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยังไม่ได้ชาร์จนะยังไม่ไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสอง ตายสามตายสาม
ตาย
ตัวเป่าใหญ่ตัวเป่าใหญ่
มาไอ้เหี้ยกูดักหมดอะ มา มา ไอ้เหี้ย
ไม่น่าจะของแบบ
ตายเหี้ย
โอ้พี่เบียร์สั่ง
ตาย
ต้องดันมาว่ะ
ตายปะเนี่ย
ต้นหน้าเพื่อนมีต้นหน้าเพื่อนมีต้นหน้าเพื่อนมี
ตายสองไอ้สัตว์
เก็บของอยู่หลัง
นอนนอนนอนยิง